จ้าสวัสดีเช้าวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ เช้านี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้ด้วยนะ และกดแชร์หรือคอมเมนต์อะไรมาก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เช้านี้เรา อี เอ็กซ์ เราจะให้ทุกคนนะคะวิ่ง เก้า รูดสองนะ รูดสองวิน สาม สี่ ห้า หก จับมัด เก้า สอง ตัวเจาะเจาะให้ สอง หก เก้า สาม สี่ ห้า นะคะ สาม สี่ ห้า สอง หก เก้า วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสองนะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาเลยนะคะ จะเป็นนิเคอิเช้าวันที่ สิบเอ็ด เราจะให้วิ่ง เก้า รูดสอง วิน สาม สี่ ห้า หก จับมัด เก้า สอง ตัวเจาะเจาะให้ สอง ห้า เก้า สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า สอง ห้า เก้า วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสองนะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาเลยนะคะ จีนเช้าวันที่ สิบเอ็ด วิ่ง หก รูดแปด วิน เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง จับมัดนะคะ ให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ตัวเจาะเจาะให้ หก เก้า แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก แปด เก้า วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นแปดนะ ตัวนี้นะ ต่อมาเลยนะคะ จะเป็นฮั่งเส็งเช้าวันที่ สิบเอ็ด ให้วิ่ง แปด รูดสี่ วิน ห้า หก เจ็ด แปด จับมัดให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะ ตัวเจาะเจาะให้เป็นสี่เจ็ด หกเจ็ด แปดห้า เจ็ด แปด ห้า สี่ เจ็ด หก วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นสี่นะคะ แต่ถ้าใครสนใจสมัครจากช่อง YouTube ก็ได้เลยนะคะ วี ไอ พี นะ แต่ถ้าสมัครไม่เป็นให้ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ ก็เช้านี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะ สวัสดีจ้า